สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง LerPinGWorld นะคะ และวันนี้อยู่ที่ Skill Up
ยูอัพเซ็นเตอร์นะคะ
Center ค่ะ แล้ววันนี้ขอแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนิดนึงว่าการเข้าไปเรียนในสาขาพัฒนาการ
อืม
ตอนปตรีเนี่ย
อืม
จบออกมาไม่ใช่ว่าทุกคนมีความถนัดที่เหมือนกัน อย่างเช่นผิงเนี่ยไม่ถนัดกับการทำงานกับเด็กพิเศษเลย ด้วยความที่มันต้องใช้แรงเยอะแล้วมันต้องหลอกล่อแล้วเราอาจจะ
เออ เข้าใจนะต้องเข้าใจเขามากๆด้วยอ่ะ
ใช่ใช่แล้วแล้วมันแบบการชื่นชมก็สำคัญไปที่ไมเขาถึงไม่ทำรู้ว่า เคยเฟกคืออาจารย์ให้ทำอ่ะแล้วก็
อืม
ไอหมีเป็นครูเขาเป็นแม่แล้วก็ไอ้กี้เป็นเด็ก
เออ เออเด็กเป็นเด็กพิเศษ
เออเออเด็กเด็กพิเศษอ่ะแล้วเขาบอกว่าเขาชมเด็กได้เฟกมากแบบเก่งมากดูนางร้ายอ่ะแล้ว
คือมันไม่ได้อะเนาะไม่ได้ก็คือไม่ได้
ใช่ใช่ใช่แล้วก็วิธีการพูดคุยกับผู้ปกครองของเขาก็ไม่ผ่านผู้ปกครองที่เข้ามาใน
อืม
Skill Up อ่ะเขาคิดว่าค่อนข้างเปิดใจพอสมควรเพราะเราอ่ะพูดตรงๆเขาก็
คนนั่งนิ่งๆบ้าง
เออ
ขยุกขยิกไปพี่พี่
เออเขาก็มีเราคือปัญหาหนึ่งก็คือที่ไม่ทำงานกับเด็กพิเศษเพราะว่าเราต้องเหมือนกับ
ดิวกับพ่อแม่จริงๆเขาจะรับได้ไหมในสิ่งที่เราพูด
ดีลกับผู้ผู้ ผู้ปกครองที่ ใช่ใช่คือคือเป็นคนพูดไม่ค่อย <laughs> เออประมาณนั้นน่ะ
ไม่ประนีประนอม
เออใช่ก็เลยไม่เหมาะกับเด็กพิเศษส่วนเพื่อนอีกคนนะตอนนี้ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญกับเกี่ยวกับเด็กพิเศษไปแล้วก็เป็นความเหมาะของแต่ละคนอีก
เออ เออ แล้วมีเหมาะแบบเชี่ยวชาญส่วนใหญ่ว่า ทำงานกับเด็กตรงไหนแล้วแบบโอเคอะไรเงี้ยที่จบมาเออที่ที่ว่าจบมาแบบว่า
สำหรับเด็กเหรอ เขาชอบ
อันไหนถนัดอันไหนที่สุดเออถนัดอันไหนที่สุด
เด็ก เอาเอาที่เรียนจบหรือเอาที่ทำงานถ้าที่ทำงานมาชอบการรับเคสนะ
รับเคสแบบแบบแบบ
โหดๆอ่ะ
แบบโหดๆอ๋อนั้นแต่คือวัยรุ่นไงใช่ไหมเคสโหดๆไม่ไม่หมายถึงว่าตอนจบมาอย่างพิงรู้ว่าจบมาไม่เหมาะกับเด็กพิเศษแต่ตอนที่จบมาตอนนั้นอะคิดว่าเหมาะกับ
เออ เออใช่ใช่
เด็กยังไง
เขาคิดว่าเขาว่าเหมาะกับเด็กปกติเหมือนไปเล่นแบบแบบที่น้องไม่มีความผิดปกติอ่ะเออแบบเล่นกับเด็กอะไรเงี้ย
อ๋อคือเออแค่แบบแก้ปัญหาแบบสมาธิสั้นอะไรเงี้ยแบบ
ได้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 คือถือว่าปกอาเด็กที่เรียกว่าพิเศษคือ
เอออันนั้นปกติเออ ออทิสติกดาวน์ซินโดรม
ออทิสติกดาวน์ซินโดรมแล้วก็มีอีกหลายโรคที่
อ่าอ่าที่อันนี้คือเราก็ไม่มีความรู้ทางด้านนี้นะ
มี ใช่แล้วก็อีกเคสหนึ่งเดี๋ยวขอแชร์ประสบการณ์เรื่องของไอ้ของเพื่อนก่อนของคุณกี้
อืม
คือไม่ทราบว่าตอนเนี้ยคือนางผันตัวเองไปเป็น เอช อาร์ เพราะนางรู้สึกว่าถ้าทำงานในสายเนี้ยชีวิตเด็กอยู่ในมือเรามากเกินไปนางก็เลยไม่อยากรับผิดชอบ
อ๋อ
แล้วด้วยความที่ว่า
โอ้ใช่เด็กแบบเนาะเออ
ใช่ไหมนางไม่อยากรับผิดชอบนางเลยไปเป็น เอช อาร์
อืม
แล้วตอนที่นางฝึกงานอ่ะ บ้านนางอยู่บางใหญ่ก็รู้แล้วนางฝึกงานที่ไหนเนาะอ่ะ เอ่อนางเจอเคสหนึ่งเป็นเคสที่อยู่ติดมาในโครโมโซม X คือน้องพัฒนาการจะถอยไปเรื่อยๆถอยไปเรื่อยๆยันหายใจไม่ได้แล้วตายไป
อ๋อ อ๋อ
นางเจอเคสนั้นก็เลยไม่รู้ว่าฝังใจนางหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อเออแบบ
คือนางบอกว่า week แรกคือยังเดินมา week ต่อไปพ่ออุ้มมาแล้วแล้วคือแบบคิดถึงคนเป็นพ่อเป็นแม่ดีที่ลูกแบบจะต้องถอยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันไม่มีวิธีรักษาเลยหรอ
เนาะ ไม่มีไม่มีไหม
เพราะว่ามันติดอยู่ใน ดี เอ็น เอ อย่างเงี้ยหรอ
ใช่ ติดอยู่ในโครโมโซมใช่
เศร้าอ่ะ เออมันต้องแกร่งในระดับหนึ่งเนาะแบบด้วยความที่เขาเป็นเด็กอ่ะเนาะเขาไม่รู้อ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่มันต้อง คือทำงานวงการเนี่ยต้องแกร่งนิดนึงเออ
แกร่งเอออย่างแบบอย่างเรารับเคสอย่างเงี้ยแล้วแบบดูว่าแบบเบื้องหลังเขาแบบไอเนี่ย แบบไม่ค่อยโอเคหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไปไปก็รู้สึกดาวเนาะ
เออเราก็รู้สึกแบบ
คือเขาไม่ไม่ค่อยเป็นไงอย่างที่บอกว่า
เออด้วยความที่เรา เขาใช้งานแบบทำเราทำงานแบบ emotion มากๆด้วย
เออด้วยคือเขาเขาไม่เป็นเขาเลยโอเคเลยทุกวันนี้เลยผันตัวเองมาทำงานกับเด็กที่ที่ยินดีเข้ามาหาเราเพื่อเสริมทักษะแล้วกัน่แต่จริงๆแล้วคนที่มาหานักจิตวิทยาแรกๆอ่ะมันมันแบบมีอะไร
ใช ไม่มีวันนี้หรอกเราก็อยากจะช่วยเขานะหมายถึงว่าเราไม่ได้เรียนมาเราก็ช่วยตรงไหนได้เราก็พยายามที่จะช่วยเขาอะไรเงี้ยเอออย่างน้อยก็ใช้ศิลปะบำบัดไป
ใต้ ใช่ ใช่ใต้ภูเขาน้ำแข็งของเขาทฤษฎีฟอยมีอะไรซ่อนอยู่เยอะแยะเนาะเอาเป็นว่าหนูมองอะไรไหนหนูไปหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าหนูชอบอะไรสุดท้าย
เยอะอืม เออ อะไรจริงๆนะอืม
ตอนเรียนเนี่ยอย่างที่แชร์ประสบการณ์มาว่าเราอาจจะเหมาะกับตรงนั้นไม่เหมาะกับตรงนี้มันมีอะไรอีกเยอะแยะเลยระหว่างทางกว่าเราจะไปถึงตรงนั้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่ จบนี่จบเครื่องประดับมายังไม่ได้ทำงานเครื่องประดับเลย
ใช่ไหมเนาะเอาเป็นว่าหวังว่าจะได้อะไรจากคลิปนี้ก็แล้วกันนะคะและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
อืม คลิปหน้า